รวมดาวเด่นแจ้งเกิดเวทีมิสทีนไทยแลนด์ สวยครบเครื่องดีกรีซุปตาร์แถวหน้า นักแสดงนางเอกหลายคนที่โลดแล่นอยู่ในวงการ หนึ่งในนั้นมาจากการประกวดเช่นเวทีมิสทีนไทยแลนด์ที่ผลิตนักแสดงหน้าใหม่ออกมาอย่างต่อเนื่อง หลายคนก็ประสบความสำเร็จจนกลายเป็นนางเอกแถวหน้าถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีนักแสดงอีกหลายคนที่แจ้งเกิดจากเวทีแห่งนี้ ได้กลายเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น และมีผลงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เพราะทุกคนนอกจากสามารถมาเต็มแล้วยังสวยออร่า จับโดดเด่นกันทุกคนเลยล่ะค่ะ สำหรับเวทีแห่งความฝันกับรางวัลสู่ดวงดาวมิสทีนไทยแลนด์ไม่เพียงเป็นเวทีการประกวดอันดับหนึ่งสาววัยทีนของเมืองไทย ที่สร้างตำแหน่งแจ้งเกิดนักแสดงชื่อดังคุณภาพครบเครื่อง ทั้งเก่งทั้งสวย ออร่าแรงเป็นที่รู้จักกันในวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นเชียร์ ฑิฆัมพร เกรซ กาญจน์เกล้า มะนาว ศรศิลป์ มิน พีชญา ปราง-กัญญ์ณรัณ มุกดา ฮาน่า เซฟฟานี่ อาวะนิค เจนนี่ เจนนิเฟอร์ ต้าเหนิง กัญญาวีร์ เบส ลักษณวดี และอื่นๆอีกมากมาย